เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานฝ่ายบรรพชิตในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพงษ์วรรณปกราชบัณฑิต วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่ศาลาพลตำรวจเอกประเสริฐคุณหญิงน้อย รุจิระวงศ์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพงษ์วรรณปกราชบัณฑิต โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานฝ่ายบรรพชิต พร้อมกันนี้พระพรหมวชิรเมธีเจ้าคณะภาคเก้า เจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม พระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบ เจ้าวาดวัดโมลีโลกยาราม พระธรรมวชิรบัณฑิตรองเจ้าคณะภาคห้า ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูป พิจารณาพระไตรบังสุกุล พระเถระวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และครอบครัว ญาติมิตร แขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธี การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดพระราชทานพระพิธีหลวงสวดพระอภิธรรม โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ร่วมกับครอบครัวเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลศพวันที่ แปด ถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพงษ์วรรณปกราชบัณฑิต เสียชีวิตเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช สิริอายุ แปดสิบสาม ปี เป็นนักปรัชญาศาสนา อาจารย์หรือนักวิชาการทางด้านศาสนาพุทธ และภาษาบาลี ราชบัณฑิตสาขาศาสนศาสตร์ เป็นนักเขียนบทกวี ตำรา และบทความในนิตยสารหลายฉบับ ทั้งยังเป็นเปรียญธรรมเก้าประโยค สามเณรนาคหลวงรูปแรกในรัชกาลที่เก้าด้วย